นี่คุณแมวสาว มีคนมาบ่นกับผมเนี่ย เรื่องคนของพรรคก้าวไกลหรือปัจจุบันก็คือพรรคประชาชนเยอะเหลือเกิน
ประชาชน บทเรื่องอะไรอีกแล้วคะ
คนที่มาบ่นกับผมนี่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ
ค่ะ
เขาบอกว่า
อืม
ใจจริงก็อยากจะเชียร์คนรุ่นใหม่อยากจะเชียร์ก้าวไกลอยากจะเชียร์
ประชาชน
พรรคประชาชน แต่พ่อผู้ใหญ่ที่มาบ่นกับผมก็บอกว่า พอไปเห็น บางอย่างของคนพรรคประชาชนเนี่ย มันพูดไม่ออก
อืมยังไงต้องเล่าละอืมหวาดเสียวเหรอคะอืม
ไม่โต ยัง มีมุมคิดยังมีมุมคิดยังมี อารมณ์แบบเด็ก
อืม
ๆไม่โตแบบเด็กๆหรือวุฒิภาวะมันก็ความหมายเดียวกันใช่ไหมครับ
ก็มองได้ถ้าจะมองให้แรงก็บอกวุฒิภาวะได้ค่ะอืม
คือผู้ใหญ่ที่มาบ่นกับผมเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับนะว่า เด็กๆที่พรรคเพื่อไทยไอ้โทษเด็กๆที่พรรคประชาชนหรือก้าวไกลเดิมเนี่ย
ประชาชน
ก็โอเคนะถามว่าเด็กพื้นฐานดีไหมดี
โปรไฟล์ดีการศึกษาก็ดี
เด็กเก่งไหมเก่ง
อืม
ความคิดดีไหม
ดีแนวใหม่รุ่นใหม่แต่
ดี ไอ้ความคิดที่บอกว่าดีเพราะมันใหม่เพราะมันฉีก แต่ จะหยิบฉวยมาใช้กับประเทศไทยแล้วแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างได้จริงหรือไม่ก็ต้องรอพิสูจน์ก็ต้องให้โอกาสเด็ก
ค่ะ
แต่เมื่อพูดถึงให้โอกาสเด็กได้มีโอกาสพิสูจน์ว่าไอ้สิ่งที่เด็กคิดเนี่ย มันโอเค
อืม
ก็คนที่มาบ่นกับผมก็บอกเขาก็อยากจะให้โอกาสเขาก็คิดถึงเรื่องนี้ถ้าเลือกตั้งเขาพยายามจะเลือกเด็กแต่ ไอ้พฤติกรรมบางอย่างเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า ไอ้เด็กพวกนี้บางทีมันก็ยังไม่โตนะ
อืม ไปดูไหม
ทำในสิ่งที่ เหลือเชื่อ
อืม
สร้างศัตรู
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
เอายกตัวอย่างดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆอืม
ยกตัวอย่าง การหาเสียงเลือกตั้ง เมื่อครั้งที่มีการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งไอ้ที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูลีลาการหาเสียงของคนพรรคประชาชนสักนิดสิครับว่าเขาหาเสียงอย่างไรและทำไมพวกผู้ใหญ่ที่ได้เห็นคลิปหาเสียงคลิปนี้แล้วรู้สึก สะดุดกึกขึ้นมาเลย
อ่ะงั้นต้องไปดูก่อนนะคะเชิญค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ทางการทหารโฟกณัฐชนนบอกผมว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองอรัญญิกตอนนี้มีปัญหาเรื่องการจัดการขยะใช่ไหมครับ ไม่มีที่ทิ้งขยะใช่ไหมครับ โฟกบอกผมว่าเพราะฉะนั้นกรรมาธิการการทหารช่วยผลักดันเอาค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะให้หน่อยเอาไม่เอา เอาค่ายเอกาทศรสตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะเอาไม่เอา เดี๋ยวพี่พาเดี๋ยวขึ้นมา
โอ้โหผลักดันเอาค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะให้ชาวบ้าน
สุดยอดเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขต1พรรคประชาชนก็ส่งโฟก
ค่ะ ณัฐชนน
ณัฐชนน
ใช่ณัฐชนน
ลงแข่งลงปะทะกับผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย
ลงแข่ง ค่ะ
ชื่อเล่นก็คือโฟกแหละ ก็เมื่อสักครู่คงได้ยินทีมปราศัยย่อยของโฟกเนี่ย
โฟก แต่อ้างคำบอกเล่ามาจากโฟก
ก็บอกว่า โฟกมาเล่าว่า ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองอรัญญิกตอนนี้มีปัญหาเรื่องของการจัดการขยะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องไม่มีที่ทิ้งขยะ
ไม่มีที่ทิ้งขยะ
โฟกก็บอกผมว่าหมายถึงคนปราศัยบนหลังคารถนะโฟกก็บอกผมว่า เดี๋ยวจะใช้การมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นกลไกที่ผลักดันเอาค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะ
มันใช่เหรอ
แล้วก็ตบท้ายว่าเอาค่ายเอกาทศรถตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะเอาไม่เอา ก็จะมีเสียงชาวบ้านตะโกนว่าเอาแต่ไอ้ชาวบ้านตรงนั้นมันไม่ใช่ชาวบ้านจริงๆหรอก
อ้าว
มันก็คือมันเป็นทีมงานของหน่วยปราศัยย่อยของโฟกเขานั่นแหละ
ที่เขาไปลงพื้นที่ในแต่ละจุดแต่ละจุด
นั่นแหละไอ้ตรงนี้นี่เองพวกเราผู้ใหญ่ก็บอกว่าเห็นอย่างนี้แล้วพวกเราผู้ใหญ่ก็บอกว่า
หวาดเสียวใช่ไหม
คือมันไม่โตอ่ะ
นั่นสิ
มันเป็นรูปแบบการหาเสียงที่เก่ามากเลย หาเสียงแบบนี้มันเก่ามากมันไม่ใหม่มันไม่สร้างสรรค์ขณะเดียวกันหาเสียงแบบนี้สร้างศัตรู
จ้างศัตรูมากกว่าผูกมิตร
และขณะเดียวกัน มันไม่ถูกต้องอ่ะ อยู่ๆคุณก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเอาค่ายเอกาทศรถก็ตรงอยู่ที่พิษณุโลกนั่นแหละมาทำเป็นที่ทิ้งขยะ
มาเป็นที่ทิ้งขยะมันใช่หรือ
มันเป็นการแก้ปัญหาการจัดการขยะของเมืองจริงหรือไม่ อยู่ๆ ไปปั่นกระแสจะเอาค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะผมว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะ มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันผู้หลักผู้ใหญ่เขาจึงบอกว่า แหมถ้าเจออย่างนี้บางครั้ง แหม ที่บอกว่าน่าให้โอกาสเด็กมันนิดนึงเด็กมันมีความคิดดีนะน่าจะลองเอาอะไรใหม่ๆพอเจออย่างนี้ปั๊บเขากลัวไอ้ความที่มันไม่โตจริงๆอ่ะไอ้ความที่มันไม่โตจริงๆอ่ะมีปัญหาวุฒิภาวะเนี่ย
เขาชะงักเลย
ถ้า ก็พูดกันง่ายๆนะ
ว่า
ถ้าคุณ ยัดดาบใส่มือคนตาบอด คนตาบอดอาจจะเอามือที่ถูกยัดใส่มือไปฟาดฟันมั่วไปหมดก็ได้
โดยที่เขาไม่รู้ไง
สเปะสปะ
นั่นสิอ่ะฝากไปคิดกันต่อดีกว่าพี่ดนัยคิดเห็นกันอย่างไร
นี่ผมเสี่ยงนะพลังส้ม
ถล่มไหม
จะถล่มผมหรือเปล่าเนี่ย
ทัวร์จะลงไหม
แต่จริงๆเอาอย่างนี
ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันที่นำเสนออ่ะเราฟังกันหลากหลาย
้ ขอให้พลังส้มคิดสักนิดหนึ่ง
อืม
โดยบทบาทของสื่อ ถ้าจะสะท้อนปัญหาบางมุมของพลังส้มด้วยกันผมว่าก็ควรจะฟังไว้นิดหนึ่ง อย่างที่สองไอ้ปัญหาที่สะท้อนมันเป็นปัญหาจริงๆหรือไม่มันจะเป็นปัญหาในการที่จะ พลังส้มจะเดินต่อ สู่เป้าหมายสู่ดวงดาวที่ฝันที่ตั้งเอาไว้หรือไม่ถ้ายอมรับกัน มันก็ต้องแก้มันก็ต้องพูดกันภายในกลุ่ม
ใช่
ถูกไหม
ใช่เปิดฟังทุกๆด้านนะถ้าจะก้าวต่อแบบยาวๆ